สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้ก็ทักทาย นักเรียนห้องเรียนความสุขทุกคนเลยนะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหน ประเทศไหนนะคะแล้วก็คอนเทนต์นี้เนี่ยนะอยากจะส่งหาทุกคนเนี่ย ตื่นกันตอนเช้าแล้วก็มานั่งฝึก mindfulness มานั่งฝึกพลัง ข้างในของเรากันเพราะครูแนนเป็น one of belief นะหนึ่งในคนที่เชื่อว่าการใช้เวลาตอนเช้าที่มันเคลียร์ ที่มันมีพลังเนี่ยมันจะทำให้วันทั้งวันของเราเนี่ยมัน smooth มันมีแรงมันรู้สึกเหนื่อยน้อยลงแล้วก็เราจะสามารถ achieve สำเร็จ นะทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ยอย่างที่เรารู้สึกแบบ เราก็สามารถมีพลังได้เยอะขนาดนี้นี่นะ ซึ่ง วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะเป็นไอเดียหนึ่งครูแนนต้องขอบคุณนักเรียนครูแนนที่อยู่อังกฤษนะเป็นวิศวกร ก็เป็น เหมือนเสมือนน้องชายของครูแนนเลยที่เราดูแลกันมา แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพการทำงานของเขา เขาถามมาเรื่องหนึ่งเรื่องของ inner power นะ inner mind เนี่ย มันส่งผลยังไงกับ outer หรือผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเราจากนี้เป็นต้นไป ครูแนนไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำงานแบบ hustling hustling คือการแบบตื่นมาปุ๊บ ทำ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  เอ๊ะทำอะไรหรือยังวะเอ๊ะไอ้นั้นเสร็จหรือยังวะ คือเขาเรียกว่ามัน hustling มันทำงานหนักโดยที่ได้อะไรหรือเปล่านะเอ๊ะมันจะได้ไหมนะ คือเป็นการทำงานหนักแต่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ครูแนนเชื่อมากเลยก็คือว่าการทำงานหรือการใช้ชีวิตที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะต้องเกิดจาก mindset หรือข้างในเราเนี่ยมัน แข็งแรงมันถูกต้อง มันมีพลังมันขับเคลื่อนเราไปในทางที่เราแบบสนุก นะ มีแรงกระตุ้น แล้วสิ่งนี้ เราเรียกว่า inner mind inner mind ก็คือความคิดของเราข้างในนะเป็นการพรามตัวเองตอนเช้า ทุกเช้าเลย สำคัญขนาดไหน สำหรับครูแนนเชื่อว่ามันคือ ทุกเช้าที่เราต้องทำเพราะวันนี้ถ้าเราออกไปทำงานด้วยความแบบยุ่งยุ่งด้วยความขาดขาด ด้วยความแบบไม่เคลียร์ ด้วยความรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง ด้วยความรู้สึกว่าเราไม่มีประสิทธิภาพศักยภาพมากพอในการใช้ชีวิต เราก็จะออกไปแบบ เงงงงะมันจะออกไปแบบเหมือนฐานมันไม่มั่นคงฐานมันไม่แน่นอะ ใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้เราใช้เวลาอย่างวันนี้คุณแนนก็จะใช้เวลาในการนั่งอยู่ตรงนี้ ยังไม่ไปจับคอมพิวเตอร์ก่อน นะแล้วเป็นวิธีการที่ คุณแนนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเริ่ม train ตัวเอง อย่าเป็นเหมือนไก่แบบจิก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 ไปเรื่อยๆนะหรือเป็นอะไรที่แบบเราไปไหนอ่ะเราจะไปไหนอ่ะ เราจะทำอะไรอ่ะ นะมันจะเหนื่อยมันทำได้ แต่ พลังงานเรามันจะใช้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้ตอนเช้านะให้เราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเรา นะคุณแนนจะมีพื้นที่ของคุณแนนที่ไม่มีใครรบกวนอาจจะเป็น ห้องนอน นะที่มันเป็นที่ที่แบบปิดประตูได้เป็นของเราอ่ะเป็นพื้นที่ของเราเพราะเราอาจจะต้องอยู่กับครอบครัวอาจจะต้องอยู่กับ partner อาจจะต้องอยู่กับลูกๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์คุณแนนใช้คำว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ของฉันตรงนี้มันไม่มีอะไรมารบกวนแล้วมันเป็นพื้นที่ที่สงบ เป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกแบบเราได้อยู่กับตัวเองจริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยเราต้องกลับมาทำงานกับ Inner Mind Inner Power นะ คุณแนนมักจะบอกนักเรียนหลายๆคนว่า mindset inner ข้างในเนี่ยมันมีความสำคัญมากถึง 80% ที่เหลือ 20% คือการที่เราใช้ inner นั้นพลังงานนั้นออกไปวางกลยุทธ์ออกไปวางการใช้ชีวิตออกไปวางแผนงานของเราให้เคลียร์ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกตลอด 80 inner 20 กลยุทธ์การลงมือทำสม่ำเสมอข้างนอกแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์เนี่ยมันจะค่อยๆ ขยายตัวเกิดขึ้นอย่างแบบธรรมชาติไม่เร่งไม่รีบรู้สึกมันเป็นตัวเราตัวเอง สบายใจสนุก อุ่นใจแข็งแรงที่จะลงมือทำนะ Inner Mind ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง นะ อันแรก เราต้องอยู่กับตัวเองให้เป็นปราศจากเสียงใดๆ ให้เรารู้สึกเป็นเพื่อนกับความสงบ กับตัวเอง ถ้าใครที่อยู่กับตัวเองแล้วสงบไม่ได้แสดงว่าเราเริ่มมี issue ละเริ่มมีประเด็นอะไรบางอย่างกับตัวเองละไม่มีปัญหา ฝึกได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น skill เป็นทักษะฝึกได้เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาดูซิเรานั่งอยู่กับตัวเองเนี่ยทำไงให้มันดูสบายๆนะอย่าจริงจังกับชีวิตมาก สบายๆหายใจ ให้สงบ นะ อันที่สองการที่เราจะ activate หรือทำให้พลังงานภายในเรามันเข้มแข็งเนี่ยเราต้องรู้จักพาสมองของเราร่างกายของเราให้มันอยู่ใน alpha state alpha state คือเราผ่อนคลายอ่ะ ผ่อนคลายคืออะไรดูจากร่างกายเราก่อนเราไปทำงานแบบ ตึงเลยจ้า นะจะเดินเข้าสำนักงานทีเนี่ยตึงอย่างนี้เลย เส้นนี้เกร็งอย่างนี้เลยหรือเราแบบ ผ่อนคลาย นะผ่อนคลายจริงๆร่างกายเรา ใช้ลมหายใจของเราในการผ่อนคลายตัวเองพาตัวเองเข้าสู่ Alpha State สักระยะหนึ่งคุณนันขอไม่มาก นะ3 นาทีทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายเราหย่อน มันจากตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้ จากหายใจ ลมนี้อยู่กับบังนี่ขึ้นมาแบบ ตันมากให้เราหายใจ ถ้ามันตึงอีกหายใจผ่อนออก ให้เรารู้สึกว่าร่างกายเรามัน รีแลกซ์เราจะรู้ได้ยังไงทุกคนมีธรรมชาติไม่เหมือนกัน นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราฝึกได้คือสังเกต เซนส์ร่างกายตัวเองให้เก่งว่าร่างกายตัวเองเป็นแบบไหน แล้วทำให้เขาอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายคนนั้นใช้คำว่าภาวะผ่อนคลาย พอผ่อนคลายเนี่ยสมองเรามันจะเข้าสู่ภาวะ alpha state อัลฟาคือคลื่นสมองที่มันผ่อนคลายจริงๆมันสบายเดี๋ยวเรื่องอะไรเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้ให้สบายก่อนให้เรารู้สึกว่า แค่หายใจก็สบายแหละ พอเราสบายเมื่อไหร่เนี่ยนะแล้วเรารู้สึกว่าเรา deep นะสบายแบบลึกมากขึ้นเนี่ยและเนี่ยแหละคือการใช้สมาธิหรือศาสตร์สมาธิเข้ามานะทุกคนมักมีความเชื่อว่าศาสตร์สมาธิคือศาสตร์ที่เราละทิ้งทุกอย่างปล่อยไปสบายๆอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าใครมาเรียนรู้เรื่องของ neuroscience มากขึ้นเนี่ยเขาเอาศาสตร์สมาธิ ทำให้เป็น วิทยาศาสตร์จับต้องได้มากขึ้น การฝึกสมาธิมีหลายแบบมากไม่ใช่เพียงแค่สบายอย่างเดียวการฝึกสมาธิสามารถทำให้สมองของเราเนี่ยมัน active ได้ ทำงานกับ inner power ของเราข้างใน ให้เรารู้สึกว่าวันนี้พอเราสบายปุ๊บ ให้เรารู้สึกว่า เรา gratitude นะสมาธิ gratitude หรือสมาธิที่เรารู้สึกกตัญญูขอบคุณรู้สึกว่าเรามี นะเรามีสมองเรามีความฉลาดที่เราสะสมมาตั้งแต่เด็กเลยเรามีทรัพยากรต่างๆที่อยู่รอบตัว เรามีสิ่งต่างๆที่เราจับได้ตอนนี้เลยเราไม่ได้ขาดอะไรเลยเนี่ย นะเรามีอะไรให้เรารู้สึก gratitude ให้เรารู้สึกมี นะ เพราะบางคนเนี่ยออกไปทำงานออกไปด้วยทำงานด้วยความรู้สึกขาด ไม่มั่นใจเอ๊ะฉันทำดีไหมเอ๊ะเดี๋ยวนายจะว่าไหมเพื่อนจะว่าไหมนั่นคือการออกไปใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกขาดที่เราไม่ gratitude หรือเราไม่ รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีตอนนี้กตัญญูอะไรที่เรามีตอนนี้ พอเราไปทำงานมันก็จะเละเทะเร็วเปลว แต่ถ้าวันนี้กลับกันก่อนเราออกไปทำงาน ใช้เวลา 3 นาทีในการ relax ร่างกายก่อนโอเค อีก 2 นาที เห็นไหม session นี้แค่ 5 นาที อีก 2 นาทีให้เรารู้สึกว่าเรามีแล้ว เรามีบ้าน เรามีรถที่เราขับไปทำงาน หรือถ้าเราไม่มีเราก็มีเงินในการจ่ายค่ารถเมล์ออกไปทำงาน เฮ้ยเรามีสมองนี่นะ เฮ้ยเรามีข้าวที่ทำให้สมองของเราเนี่ยมันทำงานได้ เฮ้ยเรามีแรงนี่นะ เฮ้ยเรามีสายตาที่เฉียบคมนี่นะ เรามี ปากที่มันพูดได้อะเรามีหลายอย่างมากที่มันทำให้บูสต์ประสิทธิภาพการทำงานของเรามากขึ้น คนหลายคนออกไปจากบ้านด้วยความไม่มั่นใจ เพราะเราขาดสิ่งนี้ เราขาดการมากลับมาทำงานกับ inner power inner power คือการ รู้สึก gratitude รู้สึกว่าเรามีอะไรแล้วเนี่ย มันถึงจะ boost ความมั่นใจของเราขึ้นมา boost พลังของเราขึ้นมา boost ความสามารถ การเห็นไอเดียต่างๆ การเห็นโอกาสต่างๆ การเห็นข้อดีของแต่ละคนต่างๆ การเห็นข้อดีของงานเราต่างๆ การเห็นสิ่งที่เราเจออยู่วันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาต่างๆขึ้นมา นั่นต่างหากคือ inner mind หรือ inner power 80% สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่มี inner power เราออกไปแบบ 10% inner แล้วอีก 90% เราไปนั่งอยู่โต๊ะทำงาน เราไปนั่งคิดกลยุทธ์ เราไปนั่งทำงานเนี่ย มันจะ ไม่มีไอเดียออกมาจากความมั่นใจเลย มันจะออกมาแบบ งงๆ ไอเดียหายไปไหน เอ๊ะไอเดียจะเอามาจากไหน เป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ กลับมา สรุปเลยก็คือ inner power สำคัญมาก ทุกคนต้องมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง พื้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริง หรือถ้าเราอยู่ที่ทำงาน เราจะต้อง มีพื้นที่นิดนึงของเรา ก่อนลงจากรถก็ได้ นะหรือถ้าเราอยู่ในรถเมล์เราก็ใส่หูฟัง แล้วก็อาจจะเป็นเสียงน้ำตกเบาๆ เสียง ธรรมชาติเบาๆ นะ5 นาที 10 นาที ในการเห็นความสมบูรณ์ของชีวิตตัวเอง ความสมบูรณ์ของสิ่งที่เรามีแล้วตอนนี้ อุดมสมบูรณ์ที่มันมีอยู่มากมายก่ายกองที่มันอยู่กองอยู่รอบตัวเราเนี่ยต้องให้เห็น แล้วสารโดพามีน โดพามีนคือสารของความชัยชนะ สารของความที่เรารู้สึกว่าเรามีเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา พอมันโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยสารชัยชนะมันจะสามารถพาเรา ไปเห็นไอเดีย พาเรากล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำนะอาจจะกลัวๆบ้างแต่มันก็กล้าอยู่นั่นแหละ นะเริ่มเห็น strategy หรือกลยุทธ์ใหม่ๆ ในการ สร้างสรรค์ผลงานของเรา The end of the day ถ้าเกิดวันวันนั้นผลงานเรามันยังไม่เกิด ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ปรับใหม่ เรามีพรุ่งนี้ในการปรับใหม่เสมอ ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วเราทำเราก็ไม่มั่นใจอีก มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ 80% inner mind นะ inner power build ก่อน แล้วอีก 20%เราไปลงมือทำนะในงานของเรา ในชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราให้ความสำคัญให้ความสนใจ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง คุณแนนเป็นเหมือนกระบอกเสียงหนึ่งนะนำพาเทคนิคแต่ละเทคนิคมาให้ทุกคนได้เรียนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องฝึกก็คือตัวเองทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆ ปรับบ่อยๆ ปรับซ้ำๆ แล้วเราจะกลายเป็นคนที่มี inner power ที่แข็งแรง ออกไปมีภูมิคุ้มกันให้กับอุปสรรคต่างๆนะกลับมาบ้านก็กลับมา relax ใหม่ พรุ่งนี้เอาใหม่ เห็นไหม เรามีตั้ง 365 วัน 66 วันใน 1 ปี เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ภายใน 1 ปีก็ให้มันรู้ไป โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้ enjoy กับการใช้ชีวิตนะ แล้วก็กลับมาสร้างความแข็งแรงให้ตัวเองเยอะๆ inner power 80% สำคัญมาก แล้วก็ 20% ไปวางแผนกลยุทธ์การใช้ชีวิตการทำงานของตัวเองนะวันนี้ครูแนนลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานห้องเรียนความสุขแล้วก็ครูแนนด้วยนะก็จะน่ารักมาก เราก็จะได้เห็น notification นะเพื่อจะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้กันสม่ำเสมอ วันนี้ครูแนนลาไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความสงบในใจกันทั่วหน้า วันนี้ครูแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ